โอ้โห จัดให้ แม่พอพูดหน่อยว่าชุดสวยว่าตัวละครสวย <laughs> มันจัดหมัดเข้ามาเลยอ่ะมันเหลือเชื่อไหมล่ะคุณผู้ชม มีหมัดเซตเข้ามาภารกิจตามล่าเม็ดกุ๋ยจี้นะครับผม5เม็ดนะครับเราถึงจะได้หมัดนะฮะ5เม็ดนะไม่ยากนะคุณผู้ชมนะจากคลิปที่แล้วมาเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับเราจะโดนอยู่ประมาณนะ 4-5,000 นะครับประมาณ 4-5,000 เพชรประมาณนี้ไม่น่าจะเยอะไปมากกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าใครได้น้อยกว่านี้เนี่ย คุณโชคดีนะ แต่ถ้าใครโดนมากกว่านี้โดนไป 7,000 8,000 มึงซวยฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ไอ้ปิมมันจะซวยหรือเปล่า ไปเลย ไปก่อนเม็ดแรกเม็ดกุยจีแรก นะเม็ดที่สอง ยัง วันของไอ้ปิมมันไง ยังก่อน ไม่เกือบแม่เม็ดที่สี่มันจะมาไวไปหรือเปล่าถ้ามาเมื่อกี้มันไวไปนะมันไม่ใช่ Free Fire นะปกติ Free Fire มันต้องเกลือนะ เริ่มแปลกๆด้วยเม็ดที่สี่ จากที่ผมดูเนี่ยนะครับ4เม็ดแรกเนี่ยผมใช้เพชรไปไม่ถึงพันนะคือน้อยมากนะคุณผู้ชมแต่เม็ดที่5เนี่ยผมว่าไม่ของจริงว่ะ เม็ดที่5นี่คือแบบ ไป เดี๋ยวนะมันบั๊กปะเนี่ย เดี๋ยวคือปกติเนี่ยผมจะต้องเต็มเลยกระเป๋าเนี่ย2รอบนะครับถึงจะส่งเข้าไปที่ห้องแต่งตัวได้เนี่ยนะครับคือผมต้องเอามาหมุนอย่างเงี้ย2รอบท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมมันออกง่ายจังอ่ะผมหมดไม่ถึงพันนะเนี่ยไม่ถึงพันเพชรด้วยคุณผู้ชมหรือถึงก็ไม่รู้อะนะคือถึงก็แค่นิดเดียวอะมันน้อยมากๆอะคุณผู้ชมเนี่ยเพื่อนๆดูเพชรผมดิเฮ้ยอะไรวะ จริงเหรออันนี้คือเรื่องจริงเหรอ โอ้โห และไอ้ปีมันจัดให้เลยน้องหมัดน่ะ มันจัดให้ โอ้โหนอกจากหมัด แม่งยังมีเคียวโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอางี้เกมเนี่ยเวลาเราสุ่มเนี่ยอาจจะไม่เร้าใจพอถ้าสมมุติผมได้เคียวนี่นะหรือรถก็ได้นะภายใน9เพชรก็คือกดครั้งเดียวแล้วได้เนี่ยผมจะแจกเคียวให้กับคนดู1อันให้คนดูเนี่ยส่ง ID พาสมาให้ผมแล้วผมจะเติมเงินแล้วก็มาเปิดให้ถ้าผมได้ภายใน9เพชรนะมาวัดดวงกันถ้า9เพชรผมได้สุ่มแจกเลย มา เฮ้ย โอ้ยแม่ง โอ้โหมันนิดเดียวคุณผู้ชม อดไปแล้วกันพวกมึงอ่ะ แย่ว่ะ ดูดิ ท่านผู้ชมดูดิเฮ้ยผมไม่อยากฟ้องนะเว้ยแต่ โกงเราอะ ทุกครั้งที่ผมมาหมุนไอ้ตู้เนี้ยผมบอกกับตัวเองทุกครั้งเลยเชี่ยแม่งล็อก จริงด้วย ท่านผู้ชมดูคลิปผมมาเคยเห็นผมได้9เพชรอีกป่ะไม่เคยเพราะมันไม่มีไง มันไม่เคยอยู่แล้ว ใส่อะไรดีอะท่านผู้ชมจะใส่หมัดหรือจะใส่เคียวหรือใส่หน้ามึงดี อยากหมัดก็เฟี้ยวเคียวก็เฟี้ยว โอ้โหเคียวไหนลองแสดงหน้าล็อบบี้ดิเฮ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ยจริงๆแล้วผมว่าเคียวต้องซื้อไอ้หมัดเนี่ยไม่ซื้อไม่เป็นไรท่านผู้ชมแต่เคียวต้องซื้อผมบังคับท่านผู้ชมเลยว่าเคียวต้องซื้อถ้าท่านผู้ชมไม่มีเงิน The Hunt Shop add ไลน์ไปต่อให้ไม่มีเงินทักไปแต่เขาไม่คุยด้วยหรอก <laughs> ถ้ามีเงินไง ถ้ากรณีที่มีเงินก็จัดไปมันคุ้มนะเว้ยพูดถึงกรณีที่มีเงินนะคุณผู้ชมนะ อย่างเท่ และเราไปโดดร่มกันดีกว่า ช่วงนี้ไปมาติดโดดร่มนะ ติดโดดร่มนะผมจะบอกคุณนะเดี๋ยวนี้มันหัดโดดลงโดดร่มนะ ได้กลิ่นเลือด จากตัวเอง <laughs> บ้าบอบ้าบอบ้าบอและไอ้ปีมันโดด และไอ้ปีมันพุ่งมีคนบอกผมเยอะนะว่าใช้ม้านรกเนี่ยแล้วแม่งช้าแต่ผมไม่เน้นคิวไงผมเน้นสวยงามมาเวลาคนเห็นเราเนี่ยจากบนอากาศเนี่ยต้องเห็นว่าเฮ้ย นี่มันม้าเปกาซัส ต้องเท่ไว้ก่อนอุ้ยอุ้ยเพียบเลยไม่ตลกปิมไม่ตลกและปิมมันเอากลางอากาศพูดแค่นี้ เอาไปก่อนกลางอากาศเลยไอปีมาเล่นกลางอากาศเลยแล้วตรงนั้นมีอีกนะ เอาไปอีกตัวหนึ่ง เอาไปข้างบนอีกเพียบไม่รู้ลงมาทำไมกันโกรธแค้นอะไรกันก็ไม่รู้ลงมาอย่างเยอะ ตายไปก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหบอทมึงคิดจะวาร์ปงี้เลยเหรอ กูถ่ายคลิปอยู่มึงวาร์ปมึงก็วาร์ปเนียนๆไม่ใช่อยู่วาร์ปมากลางหัวมึงบ้าเปล่า บอทฮะ คนก็มี มันจะมีบอทอย่างเดียวได้ยังไงล่ะวะ เนี่ยคน นั่นไงเหยื่ออารมณ์แต่ผมยังไม่มีเกาะเลยเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยยิงไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ยปืนเหลือเชื่อไหมล่ะอ่ะสวยเอาเกาะมามอบไอ้หนูไอ้บอทเอ้ยไม่ใช่ไอ้ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเกินไปเฮ้ยได้เล่นดิ อย่าห้าวแล้วกดอีโมให้มันดูด้วย กดอีโมกดอีโมคนติดนะ ไม่มีกระเป๋าเลยไม่มีกระเป๋าเลยไม่มีกระเป๋าเลย กระเป๋าก็ไม่มี กระเป๋าก็ไม่มี ไอ้ปิ๊งมันขับรถ หากระเป๋าก่อนอุ้ย นั่นไงกระเป๋าเรา เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไปกินเกลือบ้านตะแปะไอ้สัตว์ แม่งไม่โดนเหลือเชื่อจริง โดนมันก็โคตรเวอร์แล้วปิมแล้วขับไปชนบอดแบบตรงๆนี่ไงกันเนี่ย คุณบอลมีกระเป๋าป่ะ เฮ้ยโอ้โหแม่งยิงกันไปประทัดเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย สวยปีมันเก็บไอ้ปีมันเก็บทั้ง map ไอ้ปีมันเก็บทั้ง map แม่งไม่รู้ว่าทั้ง map มีคนอยู่บ้างเปล่าไม่รู้ เฮ้ยมีคนดูผมอยู่2 คน เกินไปเปล่ามีคนดูผมอยู่2 คนคุณผู้ชม เฮ้ยคนมันอยู่ไหนหมดวะแต่ดีแล้วอย่าเพิ่งมาเลยเกาะก็แตกไอชิบหายเลือดก็ไม่มีมาตอนนี้กูตาย เฮ้ยเฮ้ย แม่งไอ้กระสุนก็ไม่มีมาดิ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 เลยปิมมันวิ่งตามไอ้ปิมมันวิ่งตามกระสุนก็ไม่มี นี่มึงวิ่งไปซุนแล้วมีอีกด้านขวามีอีกนะโอ้เหลือเชื่อไหมล่ะคุณผู้ชมแม่งไอ้กระสุนก็ไม่มีอะไรกันครับเนี่ย ผมนึกว่าบอทฮะ นี่แอคด้วยแล้วเมื่อกี้กูเห็นว่าซ้ำศพกูคนที่ใส่ไม่ดีก็ไม่อยากไปว่าเอาเลยหรอกเวลายิงใครตายมือกดท่าใส่ <laughs> ขำๆหาตัวเองวะ ช่วงนี้ต้องกลับมาเล่น Free Fire แบบจริงจังเลยนะปิมนะเดี๋ยวนี้นิสัยไม่ดีนะทิ้งกิวเลยนะครับไม่ค่อยมาคุยกับคนในกิลไม่ค่อยคุยแชทกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกว่า นิสัยไม่ดีมากๆเลยอะนะครับผมปล่อยให้น้องๆเหวว้าและหว่าเวนะครับผมเดี๋ยวจะต้องกลับมาฟื้นฟูกิลดมโมะให้กลับมายิ่งใหญ่มันเคยยิ่งใหญ่ด้วยเหรอวะ <laughs> เร็วๆนี้ละกันนะเดี๋ยวพี่พยายามหาเวลามาระหว่างนี้เนี่ยเฮ้ยถามจริงเหอะถ้าเป็นคุณน่ะคุณมีของขนาดเนี้ยคุณไม่แอคหญิงเหรอ มันต้องแอคหญิงอยู่แล้วรอกูมีปักธงอ่ะเถอะจริงๆกูแอคแม่ง24 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> เข้าไปแอคยิ่งน่ารักกันไหนหญิงอ่ะโอ้ยหญิงอยู่ไหนหมดนี่กูแข่ง นี่กูแข่งไปถึงไอ้ปิมมันก็โดใส่เลยนี่ปิมมันโชว์นี่ปิมมันมีของ รอปักธงกูก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องปิมโชว์เข้าไปมีอะไรปิมโชว์ให้หมดปิมมีอะไรโชว์ให้หมดปิมเอาให้หมดก๊อกปิมเอาให้หมดก๊อกมีอะไรโชว์ให้หมดเฮ้ยนายแล้วว่านายแล้ว พิมพ์ตอบเขาหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นคนไม่มีมารยาทครับ ว่าไงครับมีอะไรครับไม่หรอ <laughs> มีทีมแข่งยังเอ้ยผมแข่งคนเดียวได้ครับผมเก่ง โอ้ยคำว่าผมเก่งหายเฮ้ยเกินเรียกหญิงไปคุยคนเดียวเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า เฮ้ยเรียกหญิงไปคุยคนเดียวไอ้ปิมมันไม่ยอมหรอก <laughs> กูป่วน เดี๋ยวเฮ้ยเธอไปด้วยเธอ เอาเธอเอาไหนกูเอาแล้วกูมาใครอ่ะเอาเฮ้ยกูมากับหญิงไหมเนี่ย เฮ้ยเอากูมาคนเดียวแล้วหญิงออกหญิงหนีกูได้เล่น <laughs> ไฟปวดนะ มีแฟนยังครับ นี่ มีแฟนยังครับคุณส่งข้อความบ่อยเกินไป เกินไปเปล่า บอกไปเลยรวยอยากเปย์ ผู้ชายมันต้องอย่างนี้ ไม่เชื่อหรอไม่เชื่อว่ารวยไหม มีทุกท่าเอาท่าไหนอ่ะ มีทุกท่าหนูเอาท่าไหนลูกท่าใหม่ท่าเก่าพี่มีหมดอ่ะหญิงแม่งไม่สนใจกูเลยอย่างว่านะครับต่อให้เรามีเงินอยากจะเปย์เขาแต่ถ้าเขาไม่สนใจเรานะครับเอาแค่บื้อที่เขาไม่แยแสที่เขาไม่ดราม่าเลยวะ <laughs> เอาดีกว่าวันนี้ก็ถือว่าโดดร่มแบบเอาจริงๆป่ะถ้ากระสุนผมไม่หมดด้วยไอ้นั่นแม่งโดนผมจริงต่อให้มีสไนด้วยกระสุนผมแม่งหมดประเด็นมันอยู่แค่นั้น หงุดหงิดหงุดหงิดแบบนี้ใครอยากจะเติมเกม The Hunt Shop add ไลน์ไป บอกว่ามาจากพี่ปิม พี่ปิมเขาจัดให้ เจอกัน ไปละ